นึงปลานิลอาหารเฮ็ดง่ายแซ่บพร้อมจ้า มีวิตามินจากผักและโปรตีนจากปลา หน้าสดก็มานะคะ ไม่ว่ากัน สวัสดีตอนเย็นจ้า สวัสดีตอนค่ำๆจ้า ได้หยังกินแลง มากินนึงปลานำมุ่ย มุ่ยกำลังจะนึ่งปลาจ้า วันนี้เอาโปรตีนจากปลา วิตามินจากผักมาฝาก อันนี้ต้นผงชูรสจ้า ต้นผงชูรส กะมุ่ยกะไปเก็บประจำนะคะ <laughs> เฮ็ดคลิปเก็บต้นผงชูรสประจำเนาะ แล้วก็มีผักกาด อันนี้มันสีดำเพราะว่าหมู่มุ่ยเอามาฝาก ปลอดสารพิษแน่นอนค่ะ 1,000,000% แล้วก็มีแครอท มีวิตามินทั้งนั้นแหละจ้า แครอทที่มุ่ยใส่เพราะว่ามุ่ยมักกิน เพราะว่าแครอทมันจะหวานๆเนาะจ้า แล้วก็บักเขือ แล้วก็ผักทั่วไปนี่ล่ะจ้า ผักเยอะๆเนาะ ไปค่ะ ไปนึ่งปลากัน ตำแจ่วแซ่บๆเนาะจ้า มุ่ยเอากะหล่ำลงก่อนเนาะ เพราะว่ากะหล่ำมันอยากนานสุกแน่ เพราะว่าปลามันจะสุกง่ายกว่า เอากะหล่ำ เอามะเขือ ซุมนี้มันสินานสุก เพราะว่าปลาคราวเดียวก็สุกแล้วเนาะจ้ะ แล้วค่อยเอาต้นผงชูรสปิดท้าย ผู้ใดที่ยังเฮ็ดงานอยู่เนาะ <laughs> คือสิหิวข้าวแล้ว มื้อนี้สาวโรงงานก็บ่ได้ไปเฮ็ดงานเนาะจ้า มื้อนี้หยุด เป็นวันหยุดของมุ่ย ว่ามุ่ยใส่อันนี้หน่อยโพด มุ่ยใส่แครอทหน่อยโพดคือใด ขาดประจำบ่ได้นะจ๊ะ หวด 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 หวดหรือว่า หวดแล้วเนาะ เนี่ยค่ะ เราก็เอาปลาใส่ ปลาก็คือเอียบมาเรียบร้อยแล้ว เอียบมาเรียบร้อยแล้ว เอียบใส่เกลือธรรมดาล่ะจ้ะ ปลาตัวใหญ่ <laughs> สิกินเบิดบ่ติ ก็ไว้กินพรุ่งนี้เช้าก็ได้ค่ะ แล้วก็เอาต้นผงชูรสเนาะ ปิดหน้ามัน อู้ เต็มหัวเลยจ้ะ เต็มหัวเลย หน้าตาสิเป็นจั่งใดกะค่อยมาเบิ่งกันเนาะ ตอนนี้กะรอเวลาจ้า เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะ เมนูง่ายๆ แต่อร่อย ประโยชน์เยอะ ตำบักแตง นี่แหละค่ะ น้ำพริกแจ่วส้มๆ อร่อยเวอร์ค่ะ มากินนำกัน